สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมาชมบรรยากาศร้านขายดอกไม้ด้วยจ้ะเด้อไปชมมันข้างในกันเลยเด้อพี่น้องว่ามันจะสวยขนาดไหนดูข้างนอกฐานเต็มเลยค่ะพี่น้องจ๋าครั้งแรกของหนิงคือกันร้านมันใหญ่มากเลยเนาะเด็กเนาะ
อืม
อือหือดูกระถางดูแค่กระถางก็รู้ค่ะ สวยงาม ระหว่างทางเข้าไปพี่น้องนี่กระถางเต็มเลยจ้ะ มีแต่งามๆนะคะ มาดูราคาเท่าไหร่เขาบอกห้าสิบ ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์พะนะ ก็ไม่เห็นมีราคาเนาะเน็กเนาะ
นี่ นี่
ไหน
หนึ่ง
โอ้ย พันเก้า
หนึ่ง พันเก้า
พันเก้าอันนี้อันใหญ่สองพันหกคุณนะ
แพง
ปาดดูแค่อันน้อยๆนี่เด้อก็ตั้งแปดร้อยหกสิบเนาะเน็กเนาะ
อันนี้สิบสาม
โอ้ สิบสามแขนพิษแน่ๆเลยอ่ะอันนี้ยังสามร้อย
แล้วสี่แปดร้อยสี่สิบเนี่ย
ดูพี่น้องใหญ่มากเลยนะพี่น้องนะ ดูเด้อ อันนี้มันร่วงแล้วนี่ก็ขายสิบโคนพี่น้องมันเถาแล้ว
เรื่องไหน
<laughs> มันจะเกเราไงแต่ว่าเราเอาหัวไปปลูกปีหน้าได้เนาะหัวแบบนี้นะ อันนี้พี่น้องอย่างงามไอ้ทรงแบบนี้ตั้งสามพันหกโคนพี่น้อง โอ้สามพันหกนี่เป็นหมื่นบาทเด้อ นู่นน่ะงามจ้ะ ไปไปเขามีรถอันนี้ให้ด้วยนะใครจะซื้อเยอะๆเนี่ยเขาเขาให้เอารถอันนี้เข็น นี่เด็กพวกกุหลาบพันปีเด็ก ออกดอกงามๆ ต้นละสองร้อยเก้าสิบ
แม่มีต้นคริสต์มาสด้วย
อืมฝั่งนี้ก็มีพี่น้องนี่อันนี้ต้นไม้อันนี้เป็นแบบเถาวัลย์เนาะเด็กเนาะงามงามนั่น
ใช่นี่ชอบมากชอบมาก
เป็นแบบเถาวัลย์พี่น้อง มันยิกยิกยักยัก
อยากดูไม้ไผ่อ่ะ
นี่ อืม
นี่แม่
งามนะคะ
ดูต้นไม้ต้นนั้นดิ
เออต้นสนต้น
เนอะ
เออต้นสนหน่อย
ตอนนั้น
อันนี้ต้นอันนี้ก็งามนี่ฮะ
อ่า
มีแต่งามๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับไม้ประดับฝั่งนี้ไม้ประดับ
เฮ้ยแม่เต้นไม้ต้นนี้แปลกๆ
อืมต้นแปลกๆเนาะใบแปลกๆไม่ค่อยเคยเห็นเลย
อย่าบอกนะเหลืองตาโอนเนี่ย
<laughs> วันนี้มีแดดแต่ว่ามีลมเนาะ
เหลืองหาก้า
หนาวอยู่
ตาโอนหายไปไหน
นี่มาทางนี้ อันนี้ก็กุหลาบพันปีพี่น้องสีม่วงนี่ฮะ สีม่วงสีชมพู
ต้นไม้ต้นอะไรวะเนี่ย
สีขาว ประดับ ไอ้พวกดอกข้างใน
เฮ้ย เหมือนได้เห็นต้นตาลเล็ก
นี่นะ นี่นะ
ๆต้นตาล
<laughs> ต้นตาล ต้นอะไรรู้ไม่ใช่ต้นตาลหรอก
อยากกินตาลตาโน
อืม
ลูกตาล
ดูมีไอ้โครม
เฮ้ย
อันนี้ต้นไม้มันซุ้มประตูไหน
ตาลสวย
ลมแรงเกิน ต้นละห้าสิบเก้ากระถางละห้าสิบเก้า
แม่ ต้นนี้อุ่นมาก ต้นนี้อุ่น
งามเออะไรเขาเรียกอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ชื่อภาษาไทยเขาเรียกอะไรกันหรอ อืม เหมือนไอ้ กระบองเพชรหน่อยอะเนาะเนี่ยพี่น้อง กระถางละสามสิบเก้านะคะสามสิบเก้าโคนนี่ราคานี่ชื่อมัน ว่าฮิตเจเดนอด
Steinbetstaude.
สแตนเบสไต
แม่ต้นตาลจริงนี่ต้นแม่ต้นนี้ต้นตาลจริงๆ
กระถางละสามสิบ เก้าโคนนะคะ กระถางหนึ่งสามสิบเก้า เดี๋ยวจะออกมาให้ดูว่ามีลักษณะนี่อันนี้ก็คือกระถางหนึ่งพี่น้อง
Kina
ก็ใหญ่คันอยู่นะ เนาะ
og det har sånne
มีหลายแบบ
her sånne var veldig høy. Altså sånne når jeg spiser den svarte tingen
อยู่บ้าบ่เนี่ย
veldig store.
ก็ไม่ใช่ ดอกไม้
Og hva?
อุ้ยงามคักพี่น้องกล้องก็ไปโฟกัสให้นี่เลย ดูกระถางนี่คงจะเป็นหลายหมื่นแน่ๆเลยกระถางนี่ หลายหมื่นโคน สวยงาม
แม่
ฮะ นี่ห้าสิบเก้าอู้อันนี้ เดนอัลก็อด สี่สิบห้าพี่น้อง ต้นอันนี้งามงามเด้อ มันจะขยายเป็นกอใหญ่ด้วยเลย มีสีขาวสีชมพู นี่ฟุตที่นี่ อืม โอ้ถ่าย เน็กคน ถ่ายทั้งวันก็เกือบสิบ่หมดดอกพี่น้องมันงามหลายมันหลาย อันนี้ก็งามนี่ ดูตัวเนี่ยมันหากินน้ำหวาน
แม่ข้างในสวยมาก
อืมฝั่งนี้ก็มีพี่น้อง ป๊าดอันนี้ หกอันนะคะ ราคาสองสองสามเก้านี่หกอันอันนี้ สองสามเก้าสองร้อยสามสิบเก้า
เฮ้ยใช่อ้อยหรือเปล่า
อืม ซิกแพค <laughs> อันนี้ก็สองสามเก้า
แม่นั่นนึกว่าเดี๋ยวนั่นคืออ้อยอ่ะ
แต่ดอกมันงาม มันไม่ใช่อ้อยหรอก แล้วนี่ก็หาแต่อ้อยพี่น้อง
ไฟมันเหมือน
โอ้พี่น้องมันงามมากเลยดูเด้อ เห็นไหมพี่น้องมีแต่งามๆ คลิปยาวด้วยแน่เลยวันนี้นะคะ พูนน่ะในอาคารพูนน่ะพี่น้อง อันนี้
แม่บอกว่านี่เนี่ยอ่านคอมเมนต์คลิปมันหนิ
นี่
เออ
อันนี้เป็น เป็นเป็นอันแบบนี้เนาะ ไปห่อยนะคะ ไปห่อยตาม ฝาบ้าน
เนี่ยดูกินอะไร อะไรลาบเอามันอะไรนั่นแหนมอ่ะ
ยำแหนมบ่
เออยำแหนม เนี่ยเนี่ยอ่าน
งามพี่น้องงาม
ทุกคอมเมนต์เลย
เออ อันนี้ก็ อันนี้กระถาง เก้าสิบเก้า กระถางละเก้าสิบเก้าพี่น้อง สีม่วงก็มี สวยบาดใจมาก
Ja, ja. Sånn er det. Så det er jo Ja, ja, det er jo
สวยบาดใจ มากพี่น้องสีม่วงม่วง
men så utrolig fint vær. Ja, takk. Eh, Ja, det er ti sekker for fem nitti. De er jo femti liter. Men eh, nei, det er kun det jeg har. Eh,